ดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Blox Fruits แล้วเราก็จะฟาร์มเลเวลไปกับน้องโซดาคนนี้นะครับผมมา วันนี้อุ้ยพี่พีเกิดมาเป็นไอ้นี่ด้วยโซดา
ไปกัน ฮะ
พี่พีเกิดมาเป็นเผ่าสกาย
อ้าวมองไม่
สกายด้วยโซดาเอาคนละฝั่งไปเอาฝั่งนู้นไปเอาฝั่งนี้ใช่ไหมไปเริ่ม
หนูเผ่ามนุษย์หนูเผ่ามนุษย์
โอเคเดี๋ยวเราเกิดเลเวลสูงๆแล้วพี่จะพาไปทำเผ่าไอ้น้อง ร้านหมดโอเค ซัดหน้าเขาให้โอ้ย นี่พี่ไม่เล่นมานานนะเพราะว่า Blox Fruits นี่ห่างหายไปนานมาก Blox Fruits คือเกมยอดต้นตำรับของคลิปอะโซดาถ้าเกิดมีตังค์ถึง30,000นะเอาไปซื้อผลช็อปนะผลช็อปตามดีสุดตอนนี้ แต่เงี้ยพี่พลผลช็อปดีสุดแล้วผมคิดว่าผลช็อปน่าจะดีสุดสำหรับผมใช่ไหมถ้าเกิดได้ผลช็อปคือนายโชคดีนะเว้ยวันนี้เราจะมาฟาร์มถึงเลเวล50เลยเห็นไหมครั้งนี้ จะเป็นคลิปยาวๆนะคะเพราะว่าเราก็จะมีคลิปเร็วๆของเราเอง โซดาฟาร์มช้าจังเลย เงียบๆไปบางส่วนนะ งั้นก็เอ้ยไม่ตัดดีกว่าหรือจะขอตัดกันก็ขอตัวตัดไปก่อนนะทุกคนเพื่อเราจะไปเกาะไอ้เกาะลิงน้อย
มาแล้ว
ได้เลเวลครบยัง
10แล้ว
ไปนี
ไม่ได้ของให่ม่
ทำไมเรือเริ่มต้นเรามัน อะไรวะเนี่ย
มันสมเด็จ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขี่ได้นั่งได้หมด ไปสถานนั่งข้างบนสิ นั่งข้างบนดิ
เอ้ย
ลาไม่ได้สดา นี่ดิครับรออะไรวิ่งเลี้ยวไปไม่ได้ปะ
อยู่เกาะกลางได้ไหม งั้นหนูไปอยู่เกาะกลางก่อนนะ
ไม่พี่เห็นโซดาแล้ว โซดามานี่โซดาไม่เห็นคนกระโดดหนึ่งๆวะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
ตามมาตามมาตามมา
แป๊บนึงนะ
เร็วๆสิจะได้ไปเกาะลิงไม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ตังค์
เกาะลิงอยู่นู่นนะเดี๋ยวพี่นำไปก่อนแล้วกัน น้องโซดามันไม่เห็นเกาะลิงไง
แล้วก็ลิง
ห้าหกอุ้ยเกือบหมดพลังเกือบหมด กระโดดขึ้นอย่างยิมนาสติกมาแล้วเราจะมาสู้กับลิงกังลังกิงอะไรวะ
ก็ ลิงกังลัง
เราต้องทำให้ถึงเลเวล 50ใน
ลิงกัง
EP นี้ครึ่งชั่วโมงเราก็เอาอุ้ยตอนนี้เป็น full moon ก็คืออากาศหนาวอะไรวะมั่วเลยพี่
พี่ขึ้นมาละ
โซดาฟาร์มของโซดานะโซดาโซดาไม่แย่ของพี่นะ
งั้นหนู แล้วพี่พีอย่ามาแย่งของหนูนะ
โอเคพี่จะเอาฝั่งนี้โซดาเอาฝั่งนู้นไป ไปว่ายน้ำไป ดิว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 ไปว่ายน้ำไป เด็ดเด็ด มัน โอ้ยว่ายน้ำช้าจังวะ ไม่ใช่ใช้เผาเงือกนี่คือว่ายน้ำช้ามากเลยอะ
แล้วดูดิ
เพราะเผาเงือกมันโหดไงเผานี้มันกาก ถึงแล้วร้านไปถึงแล้วเราจะเลเวล 50เนี่ย
กระโดดฟันกระโดดฟัน
กระโดดกัดคอ เอาแล้วพี่จะกลับไปยังไงอะ นี่ซื้อได้แล้วซื้อได้แล้ว
ใครซื้อกอริลลาวะเฮ้ยไอพ่นไฟไอพ่นไฟเดี๋ยวไอพ่นไฟสามเลยว่า
นี่นะพี่มีสปีดแล้วเย้วู้ฮู้ ดีใจทำไม แสดงบอกว่าดีใจทำไม มีความภูมิใจเอ้ยเจอผล นี่พี่เจอผลพี่เจออะไรเกิดไม่รู้
นี่ คนอีโมอีโม
อีโม
อีโมอีโตะอีโตะอีโตะ
อีซาโตะเอ้ยพี่จะขับเรือไป รวยแล้วไงเออได้ผลปีศาจแล้วรวย เรือสลูปเอ้ยอันนี้มันก็ดีขึ้นนะเรือตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยโอนจะตายเรือโอ้ my god ระเบิดเวลา ปังเรือเรานี่เอง ร้ายไปถึงแล้วมันพี่
กอริลลามันโคตรโหดเลย
ตายใช่ไหม
เออ
เพราะว่ามันโหดไงโซดา
ต้องอัพเลือดก่อน
เออใช่
พอรออะงอพัง
พี่จะไปซื้อนี้
พัง ดออาบอดาบพลังดาบ
พังดาบ <laughs> ไม่ใช่ฝังหลังดาบแล้วพังดาบไปเลย
พอ
เอาพี่รักโซดาอีกแล้ว ฟันเลยโซดาพี่ตีตรงนี้ให้ เดี๋ยวต้องช่วยโซดาตีก่อนแล้วเราจะเลยไป50เนี่ย EP นี้30ก็รู้แล้ว
อ้อ
บ๊ายบายโซดา เล่นต่อโซดาเล่นต่อ งั้นพี่จะไปจนไปกับโซดาต่อไม่ได้แล้วงั้นโซดาก็เรียกมารถแล้วกันนะ ทำไมอะ แต่ว่าโซดาก็ไม่ได้เล่นแล้วงั้นก็ขอฟาร์มคนเดียว หรือว่าจบคลิปก่อนดีข้อเกมนี้ก็ขอจบไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะทุกคนก็คือจบการหัน เวลไปถึง50 EP หน้า น้องถึง50แน่นอนบ๊ายบายนะคะทุกคนแล้วจะเป็นคลิปยังไงบ๊ายบายเด้อ